Give More for All เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับแพลตฟอร์มตัวใหม่ภายใต้ความคิดให้มากกว่าสำหรับทุกคน โดยงานนี้ดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธประธานผู้ก่อตั้ง และคุณกัญญณัฐ รัศมีโชติประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท New Horizon Global Network ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Give More Application อย่างเป็นทางการ โดยได้เชิญสื่อมวลชนจากสำนักต่างๆมาทำข่าว และสมาชิกร่วมธุรกิจได้มาร่วมงานกันอย่างคึกคักณโรงแรมแกรนด์ลอร์ดถนนศรีนครินทร์ในงานนี้ได้มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีพร้อมด้วย director 5 ท่านได้มาพูดถึงประสบการณ์ต่างๆประกอบด้วยคุณนิธิวัฒน์ นิธิทัศนานนท์คุณกสินาถโพทองคุณรักษินาชูเกียรติคุณทมนทันนิพิธนันท์คุณอัยวลินทร์ภาษี ได้มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้ได้ฟังกันด้วยสำหรับดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธประธานผู้ก่อตั้งได้กล่าวถึงแนวคิดการเปิดตัวแพลตฟอร์ม Give More ว่าต้องการที่จะให้ Give More เป็น New Community ด้วยการขยายออกไปผ่านพลังงานโซเชียลแห่งการเกื้อกูลกันและกันโดยได้สร้างแพลตฟอร์มทางธุรกิจเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยยึดหลักเศรษฐกิจแบ่งปันและให้ที่มากกว่าและได้ก่อนเสมอจึงมีคำว่า Give More เพื่อตระหนักในคุณค่าและตัวตนของสังคมของเราเริ่มต้นทุกๆอย่างมีการให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันทุกภาคส่วนทำให้เกิดธุรกิจเกิดสังคมเกิดการกระจายรายได้ในกลุ่มของ Give More Community ค่อยๆขยายกว้างออกไปเรื่อยๆมีการพัฒนาเพื่อรองรับผู้ประกอบการในอนาคตมากกว่า 10,000 รายการมีระบบ dropship ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งสินค้าเองมีระบบเชิญสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมธุรกิจอย่างง่ายๆมีระบบการเรียนรู้การตลาดออนไลน์โดยผ่าน Give More Academy และมีระบบสนับสนุนผู้ประกอบการเจ้าของสินค้าเข้ามาร่วมธุรกิจแบบไม่ต้องลงทุนค่าการตลาด ส่วนจุดเด่นของแพลตฟอร์ม Give More คือการใช้งานง่ายมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการจับจ่ายซื้อสินค้าทุกประเภทในชีวิตประจำวันมีแต้มมีคะแนนซึ่งปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า 400 รายการมีผู้ประกอบการผลิตสินค้าเข้าร่วมมากกว่า 50 รายและจะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
Give more. Give more. Give more.
จุดเด่นของแอปพลิเคชัน Give More นะครับในช่วงตลอดระยะเวลา 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทางบริษัทได้มีการพัฒนาและได้มีการศึกษานะครับถึงหลักจิตวิทยาว่าคนเราถ้าหากว่าเราจะใช้ระบบแอปพลิเคชันซึ่งอยู่บนมือถือเนี่ยแบบไหนที่จะเหมาะสมกับ พี่น้องชาวไทยแล้วก็คนที่ ใช้ประโยชน์จากออนไลน์นะครับจึงเป็นที่มาจากการศึกษาเนี่ยทำให้พบว่าสิ่งที่ง่ายสิ่งที่ยากที่สุดก็คือทำให้สิ่งที่ยากกลายเป็นสิ่งที่ง่าย และเราก็ได้นำสิ่งที่ยากนั้นน่ะมาแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่ง่ายทำให้เกิดขึ้นเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Give More เป็นแอปพลิเคชันที่ประหนึ่งตลาดที่เป็น Virtual Marketing Virtual Market นะครับ ทุกๆท่านสามารถที่จะเข้าไป เลือกดูสินค้าและหรือบริการและในขณะเดียวกันสามารถที่จะใช้ แอปพลิเคชันเป็นสื่อกลางในการสั่งสินค้าและบริการเพื่อให้ส่งไปยังบ้านท่านเพราะว่าแอปพลิเคชันณช่วงระยะเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี้ยได้เข้าถึงคนไทยและก็คนอีกหลายๆประเทศทั่วโลกได้มากขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้ต้องมีการ isolate หรือการกักตัวอยู่กันตามบ้าน ฉะนั้นแล้วเนี่ย ประกอบกับความง่าย และความจำเป็นในการใช้งาน สิ่งที่เกิดขึ้นแอปพลิเคชัน Give More สามารถที่จะเข้าถึงและก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดาย อันนี้ครับผมสามารถยืนยันให้กับทุกๆท่านได้ผมต้องใช้คำว่ามูลค่าตลาดออนไลน์ จะแตะขึ้นเกินกว่าแสนล้านแน่นอนครับ และในอนาคตจะยิ่งมากขึ้นไปอีกเนื่องจากว่าระบบ Infrastructure หรือระบบพื้นฐานของออนไลน์นั้นดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้ บ้านเราไม่เฉพาะบ้านเราอีกหลายๆประเทศเช่นกันไปสู่ยุค 5G กันเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแล้ว ผมเชื่อว่าเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ครับ ที่จะใช้ระบบนี้และในทางกลับกันสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องใช้ระบบนี้ให้ได้และให้ได้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดเริ่มจากตัวเราเองครับ เริ่มจากคนที่บ้านและหลังจากนี้ก็จะเกิดเป็นระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ และทุกๆคนก็จะมีความคุ้นเคยในการใช้งานและสิ่งที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือ การลื่นไหลและวงล้อของระบบเศรษฐกิจที่จะเจริญเติบโตมากขึ้นไปเรื่อยๆนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อครับ สำหรับคนที่อยู่ในระบบตอนนี้เรียกได้ว่า 100% ครับ สำหรับคนที่อยู่ในระบบ สามารถตอบสนองทั้งในแง่ของการจับจ่ายใช้สอย สมาชิกและผู้ที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชันสามารถได้รับสินค้าผมต้องใช้คำว่าตรงปก และได้สินค้าที่มีคุณภาพในขณะเดียวกันผู้ประกอบการที่นำสินค้าและบริการเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน ก็ได้มีการ ขายสินค้าซ้ำในแต่ละรอบในแต่ละเดือน และในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในระบบ Network Marketing ของบริษัทเอง ก็ได้รับสิ่งที่เรียกว่าแต้มหรือคะแนน และนำพาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า EV ทำให้สามารถนำคะแนนเหล่านี้มาซื้อสินค้าและบริการทั้งในตัวแอปพลิเคชันเองได้ด้วย สินค้าที่อยู่ในระบบตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 400 กว่าชนิดแล้ว และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็นทั้งสินค้าและเป็นทั้งบริการครับ พันธมิตรตอนนี้มีอยู่ประมาณ 50 กว่าเจ้า แล้วก็จะมี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเดือนเฉลี่ยเดือนละประมาณ 10-20 เจ้า และผมเชื่อว่าจะเกิดการเจริญเติบโตแบบ exponential ก็คือเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ครับ สินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดตอนนี้ ร่วม 20-30 ตัวที่มีการสั่งซ้ำและเป็น volume ที่อยู่ในปริมาณที่สูงนะครับทำให้ผู้ประกอบการ happy มากๆครับ เป้าหมายของปีแรก ต้องเรียนตามตรงในฐานะของคนที่เป็นผู้ลงทุน ผมไม่ได้เน้นย้ำในเรื่องของกำไร แต่สิ่งที่ผมต้องการ หลังจากนี้ในช่วงปี 65 ไปถึงปี 66 ในช่วงระยะสั้น เราต้องการทำให้คนรู้จัก Give More ได้มากที่สุด ตราบใดที่ระบบ transportation คือการขนส่งของเรายังรันได้แอปพลิเคชัน Give More จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ และจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกๆ คน สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปกันได้ครับ ตอนนี้มีอยู่ 5,000 กว่ารหัสแล้วครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลักการของเราก็คือ เราต้องการที่จะเป็นแพลตฟอร์ม เป็นตัวกลาง หรือที่เรียกว่า virtual market นำผู้ผลิตมาพบผู้บริโภค ให้ได้เจอกับสินค้าและบริการที่ดี จะเป็นข้อตกลงระหว่างบริษัท และผู้ที่นำสินค้าและหรือบริการเข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทครับ อันนี้จะมีสำหรับทุกๆท่านทุกๆเจ้าที่เข้ามา การที่เราจะทำให้เกิดเศรษฐกิจที่เรียกว่าเศรษฐกิจแบ่งปันได้ ทุกอย่างต้องไม่มากจนเกินไป และก็ต้องไม่น้อยจนเกินไป ไม่มากจนเกินไปก็คือไม่ให้เกิดการค้ากำไรที่จะไป เบ่งอยู่ที่ฝั่งของ ผู้ผลิตอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็จะต้อง ได้สินค้าที่ถูกต้องและก็เหมาะสมในราคาที่เป็นธรรมเช่นกัน
ก็สวัสดีครับ ผม Director นิธิวัฒน์นิธิทัศนานนท์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Give More ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราทุกคนต้องการโอกาสและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมมาจากเกษตรกรไม่ได้จบปริญญาตรีแล้วต้องขอบคุณธุรกิจแพลตฟอร์มจริง ๆ ที่เราสามารถมีโอกาสนะครับที่จะแบ่งปันความสำเร็จได้ ถามว่าหลายๆคนนะครับที่ต้องการทำแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วตัวไหนที่โดดเด่นสำคัญที่สุด อันดับแรกเลยนะครับ ตัวของท่านประธานนะครับ ท่านดรณัฐพัฒน์อภันยุทธเนี่ยอันนี้ผมเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีบุญคุณมาก เป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์มองการไกล และก็ประสบการณ์ของท่านในการดูแลผู้คนมาถึง 30 ปี ในการบริหารคังเซ็นเคนโกนะครับ วันนี้คังเซ็นยักษ์ใหญ่แห่งธุรกิจเครือข่ายก้าวเข้าสู่แพลตฟอร์มน้องใหม่ที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม Give More ของคนไทยเพื่อคนไทย ชูแนวคิดเศรษฐกิจแห่งการแบ่งปันนะครับ เศรษฐกิจแห่งการแบ่งปันเนี่ยหลาย ๆ คนก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันมีความสำคัญสามารถที่จะแบ่งปันสู่คนไทยได้อย่างไร ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ายุคนี้ใครๆก็ต้องก้าวเข้าสู่แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านค้า แต่จะมาอย่างไรครับ เขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ หรือจะต้องมาทำการโฆษณาในเรื่องของออนไลน์ จุดนี้ Give More จะขอเป็นตัวกลางครับทุกท่าน เราจะดึงทุกท่านดึงผู้ประกอบการทุกคนเข้าสู่แพลตฟอร์ม และเรื่องของการทำการตลาดเราจะทำการตลาดให้ โดยที่ท่านสามารถนำสินค้าหรือบริการร้านค้าของท่านเข้ามาร่วมกับ Give More ได้ฟรีๆไม่มีค่าแรกเข้า ส่วนเรื่องการตลาดทั้งหมดเป็นหน้าที่ของเราครับ จุดแข็งที่สุดของ Give More อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบริษัทแม่ของเราคือคังเซ็นเฮนโก เรามีสาขาอยู่แล้วใน AEC ถึง 6 ประเทศ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้า คุณจะมีตลาดรองรับอย่างน้อยใน AEC และมุ่งสู่โซนยุโรป ถามว่าหลาย ๆ แพลตฟอร์มมีเหมือนกันครับ มีคนเข้ามาขายแต่คำถามคือแล้วใครล่ะที่จะมาซื้อ คนซื้อจำเป็นที่ต้องมีกำลังในการซื้อก่อน เพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนการตลาดนะครับด้วยประสบการณ์ของท่านนะครับ เราจึงมี e-voucher ซึ่งให้ใช้ฟรีๆ เป็นเสมือนโบนัสที่เกิดขึ้นรายเดือน มีการจับจ่ายใช้สอยในรูปแบบของแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับ แล้ว e-voucher นี่แหละครับที่จะเป็นตัวแก้ปัญหาที่หลาย ๆ แพลตฟอร์มไม่สามารถทำได้ เราสามารถที่จะพาท่านนะครับนำ e-voucher นี้เกิดกระบวนการเขาเรียกว่า Ecosystem เติมน้ำมันฟรีในปตททุกสาขา เน้นย้ำว่าเติมฟรีนะครับ ที่อื่นอาจจะต้องใช้เงินสดในการเติมแล้วเกิดแต้ม แต่ Give More ให้คุณเติมฟรีๆ e-voucher สามารถที่จะทำให้คุณไปจับจ่ายใช้สอยในสินค้าที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus ทุกสาขา และจุดเด่นเรื่องนี้แหละครับ ที่จะสามารถไปช่วยผู้ประกอบการร้านค้า เมื่อเราทำเนื้องานของ Give More เราจะเกิดเงินสดปันผลตามนะครับสคบที่ระบุ แต่นอกเหนือในแต่ละเดือนที่เราจะเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือโบนัสพิเศษที่เรียกว่า e-voucher ท่านสามารถนำ e-voucher ซึ่งท่านได้มาฟรีๆนะครับไปจับจ่ายใช้สอย แล้วที่สำคัญไม่ได้จบแค่นั้นครับ นอกจากไปจับจ่ายใช้สอยได้ฟรีแล้วยังเกิดเป็นแต้ม แต้มสามารถคำนวณมาเป็นเงินสด และเป็น e-voucher เกิดขึ้นใหม่วนแบบนี้ไม่รู้จบ ผมกล้าการันตีครับ มีที่นี่ที่เดียวและนี่คือโอกาสที่ดีสุด เราอาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการ แต่เราคือตำนานในการดูแลผู้คน และพบกันที่ Give More ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกสินาถโพทอง ตำแหน่ง Director จาก Give More ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าความประทับใจใน Give More นะคะ อันดับแรกค่ะ ความมั่นคงของบริษัท ประธานบริษัทของ Give More ก็คือ ดร.ณัฐพัฒน์ อัมพันยุทธ ท่านเป็นประธานบริษัทคังเซ็นเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลที่ดิฉันทำธุรกิจกับคังเซ็นมา 25 ปี รู้สึกประทับใจในการดูแล สมาชิกของท่านนะคะ แล้วก็ดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธเนี่ยท่านเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เป็นนักเรียนนอกค่ะ เรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็มาต่อปริญญาเอกที่ประเทศไทยนะคะ ท่านมีความรู้มีความสามารถมากมายเลย ชอบเรียนรู้ด้วยนะคะ เรียนแม้กระทั่งการขับเครื่องบินเลยค่ะนะคะ ท่านชอบขับเครื่องบินเล็ก และนำเครื่องบินเล็กเข้ามาขายในประเทศไทยด้วย ทรัพย์สินนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เกิน 5,000 ล้านบาท มีความมั่นคงแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ พื้นฐานทางด้านธุรกิจนะคะ เรามีบริษัทแม่คือคังเซ็นเคนโก เราขยายสาขาไปทั่วอาเซียนค่ะ เวียดนามกัมพูชาพม่าลาวและอินโดนีเซียนี่เราไปขยายมาแล้ว บางประเทศก็ 10 ปี บางประเทศก็ 20 ปีนะคะ ดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธบอกว่าคังเซ็นไปถึงไหน Give More ก็ต้องไปถึงนั่นค่ะ นี่คือดีที่1นะคะ และเป็นธุรกิจสีขาวถูกต้องตามกฎหมายทุกข้อเลยค่ะ ในเมื่อบริษัทแม่เราทำชื่อเสียงมาอย่างดี 30 ปี เพราะนั้น Give More เป็นบริษัทลูกค่ะ เราดำเนินนโยบายเหมือนบริษัทแม่ของเรานะคะ ความประทับใจที่2ก็คือสินค้าค่ะ สินค้าของ Give More เนี่ยชาวบ้านชาวไทยนะคะ2 ปีที่โควิดระบาดเนี่ยมีปัญหาหนักมากเลยนะคะ ผลิตสินค้ามาแล้วไม่มีตลาดไม่มีที่จะขายนะคะ Give More รับค่ะนะคะ ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ เราไม่มีการเสียค่าแรกเข้านะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นธุรกิจแบ่งปันจริงๆนะคะ ความประทับใจที่3ใน Give More ก็คือแผนการตลาดที่สุดยอดมาก จ่ายสูงสุดเลยนะคะ จ่ายทั้งเงินสดและก็ e-voucher และที่สำคัญนะคะ เป็นเงินด่วนเลยค่ะ จ่ายเดือนละ2ครั้งเลยนะคะ เงินสดเนี่ยนะคะ เราก็ไปใช้จ่ายทั่วๆไปได้เลย ส่วน e-voucher เนี่ยนะคะ เรานำ e-voucher เนี่ยมาซื้อสินค้า ก็เป็นคะแนนคืนมาให้ คืนเป็นเงิน คืนเป็นคะแนน คุณจะมีเงินหมุนเวียนใช้ไม่ขาดมือเลย ตลอดชาติ ถึงลูกถึงหลานและที่สำคัญกว่านั้นนะคะ Give More สามารถโอนเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ เรียกว่าเลี้ยงตัวเราทั้งชีวิตตลอดชีวิตเราแล้วนะคะ แล้วยังส่งเป็นมรดกถึงลูก ส่งเป็นมรดกถึงหลานได้ด้วยนั่นก็คือนะคะ แผนการตลาดที่ดีของ Give More นะคะ และดีที่4นะคะ ดีนี้สำคัญที่สุดคือการฝึกอบรมที่ดี มีระบบมาช่วยในการทำงาน คุณจะเก่งหรือไม่เก่งจะเรียนจบต่างระดับไหนมาก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เท่าเทียมกันทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ก็คือความประทับใจใน Give More แล้วดิฉันเข้ามาไม่นานนะคะ ดิฉันไม่เก่งนะคะ อายุก็ 66 ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้สูงวัยแล้วด้วยค่ะ ไม่เก่งเรื่องออนไลน์เลย แต่ทำไมขึ้นตำแหน่งสูงสุดของ Give More ได้ในเวลาอันสั้น เพราะว่า Give More เป็นแพลตฟอร์มนะคะ เป็นออนไลน์ 100% แต่เขามีระบบที่ช่วยเราเรียกว่า Academy ค่ะ Academy เนี่ยเหมือนเรามีเลขานุการส่วนตัว เอาไว้ทำงานให้เราในขณะที่เราหลับและเราตื่น เขาจะรายงานให้เราตลอดเวลา มีคนสมัครเข้ามาเท่าไหร่ ตอนนี้โบนัสคุณได้เท่าไหร่ ตอนนี้ e-voucher คุณได้กี่บาทแล้ว เห็นไหมคะว่าง่ายมาก Give More เนี่ยเตรียมให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ทุก อาชีพอะไรก็ได้ อายุ 18 ปีขึ้นไป ท่านมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมธุรกิจกับ Give More ของเราได้เลยนะคะ Give More เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนไทยและจะก้าวไกลไปสู่สากลทั่วโลกค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมธุรกิจกับ Give More ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ปอรักษิดาชูเกียรตินะก่อนหน้านี้ปอทำอะไรปอก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงมาเป็นอาชีพแต่ยุคนี้เราต้องการความง่ายเราง่ายคนเดียวไม่พอเพื่อนก็จะต้องง่ายด้วยแล้วทำไมเราถึงเลือก Give More เพราะ Give More ด้วยอะไรด้วยหลักของท่านดร.ณัฐพัฒน์ อำพันยุทธเศรษฐกิจแห่งการแบ่งปันคำนี้ปอชอบมากๆเวลาที่เราจะเกิดรายได้ร่วมกันมันจะต้องมีคำว่าแบ่งปันเรามีวันนี้เรามีต้นแบบที่ดีนะคะ Big Boss ของเราแล้วเวลาที่เกิดเรื่องในเครื่องของในยุคของออนไลน์ใช่ไหมคะ Give More คือแพลตฟอร์มคือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ทุกคนอยู่บ้านทุกคนสามารถสร้างรายได้ Give More มีสินค้ามีร้านค้ามีอะไรต่างๆที่เราจะรวบรวมนะคะทำให้เราได้ช้อปปิ้งกันแบบง่ายๆและที่สำคัญเวลาที่เราค่ะชวนเพื่อนมาแล้วเราจะต้องเกิดรายได้ร่วมกันและก็ต้องเกิดแบบง่ายๆยังไงง่ายโดยชนิดที่ว่า Give More ให้ e-voucher มาแบบฟรีๆเห็นไหมคะว่าเราจะเกิดรายได้แบบมั่นคงกันทุกเดือนเพราะทุกการจ่ายฟรีใครๆก็อยากใช้ฟรีใช่ไหมคะ Give More ให้ฟรีเราก็ไปเติมน้ำมันฟรีเลยค่ะปตท.ไปช้อปปิ้งบิ๊กซีโลตัสไปกินไก่ KFC ไปกินโออิชิไปกินอเมซอนแล้วก็อีกมากมายที่การกินการใช้แล้วเราเกิดรายได้ร่วมกันแต่วันนี้ระหว่างทางนะคะว่าระหว่างทางที่เราจะเกิดรายได้ร่วมกัน Give More ให้มากกว่านั้นให้ความสนุกความสนุกยังไงก็อะไรคะมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษระหว่างที่เราค่ะชวนเพื่อนมาใช้จ่ายกันใน Give More เรายังได้ไปนั่งเรือยอชต์ปอก็ได้ไปมาแล้วเมื่อวานนะคะปอก็ได้ไปนั่งเครื่องบินเล็กส่วนตัวนะคะกับเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรที่สนุกสนานเกิดความมันเกิดความสุขเกิดความสนุกระหว่างที่เราได้ทำ Give More ปีหนึ่งผ่านไปมากๆอีก1ปีก็จะผ่านเข้ามาอีกแล้วปีหน้าอนาคตเราจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ Give More คือทางเลือกเพราะ Give More ให้ได้มากกว่าสำหรับทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทมนทันนิพิธนันท์ค่ะ หรือพี่การนะคะ เป็นคนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อาชีพเก่าก็คือเป็นลูกจ้างเขา อายุ สมัยเรียนอาจ เรียนไม่สูงแต่ว่าเราก็ทำดำเนิน กิจการมาเรื่อยๆแต่ที่คือสิ่งหนึ่งที่อยากใฝ่ฝันก็คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมันดีขึ้นให้มีรายได้มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวเพื่อที่จะ ได้เลี้ยงชีวิตต่อไปซึ่ง ก็ได้มาเจอ Give More Give More คือโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราได้สัมผัสกับความใหม่หรือความสำเร็จหรือความสิ่งต่างๆที่ได้จาก Give More เข้ามาหนึ่งก็คือได้ทริปท่องเที่ยว ได้เที่ยวโดยได้นั่งเครื่องบินส่วนตัว แล้วก็ได้ไปล่องเรือยอชต์ซึ่งชีวิต คนบ้านๆธรรมดาธรรมดาอาจ จะไม่ได้เคยสัมผัสแต่ที่เราได้มาสัมผัสตรงนี้เพราะเราเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะก็คือ เปิดโอกาสที่จะเข้ามาเรียนรู้เพราะว่า Give More คือ คนที่ได้ ก่อตั้ง Give More มาคือ กรรมการท่านประธานผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้บริหารคุณดร.ณัฐพัฒน์กับคุณณัฐ รัศมีโชติซึ่ง มันเป็นงานที่เลี้ยงชีวิตเราได้ด้วยแล้วก็สร้างชีวิตเราได้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าแผนการตลาดท่านทำมาให้โดยที่เราไม่ได้ถ้าเข้ามาเปิดรับมันแล้วมันไม่ยากเลยที่จะเข้ามาศึกษาที่จะทำให้มันเกิดประสบผลสำเร็จเพราะว่าแผนการตลาดบริษัทเหมือนกับ บริษัทเอานิดนึงแต่ส่วนใหญ่จะให้กับสมาชิกทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่สมาชิกเข้ามาแล้วก็คือจะทำง่ายแล้วก็มีโค้ชมีห้องเรียนรู้แล้วก็มี sales page ซึ่งบางคนอาจจะสมัยนี้ก็คือวัยรุ่นหรือคนที่ทำงานต่างๆอาจจะรู้ว่า sales page มันเป็นยังไงมันดียังไงแต่สำหรับเราคือมันสิ่งวิเศษที่มันจะมาสร้างชีวิตให้เราได้ sales page คือเราทำแล้วมันก็เป็นทำงานเหมือนกับทำงานแทนเรา วันนี้ค่ะ Give More คือบ้านที่อบอุ่นและมั่นคงสำหรับตัวเอง แล้วก็ขอ บอกไว้เลยว่า Give More มันเป็นแพลตฟอร์มที่วิเศษมากแล้วก็มันเป็น Give More มันเป็นแพลตฟอร์ม ที่จะให้โอกาสสำหรับทุกคนที่จะเข้ามาศึกษา เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ขอให้ทุกคนลองเปิดใจเข้ามาดูเข้ามาฟังดูว่า Give More มันให้อะไรบ้างค่ะก็ Give More คือ <coughs> Give More Give More for all ให้ได้มากกว่าที่คุณ คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอวลินภาสีนะคะ หรือพี่ดาค่ะ ปัจจุบันนะคะ ทำ Give More 100% นะคะทำเต็มเวลาเลย ซึ่งพลิกผันตัวเองจากชาวนานะคะ ก็เป็นความรู้สึกในตอนแรกที่เราบอกว่า เราทำนาก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้บอกได้เลยค่ะว่าชาวนาเนี่ยเราจะ เสียสมดุลในเรื่องของการค้านะคะ ค่าปุ๋ยก็แพงอะไรทุกอย่างแพงหมดเลย แต่พอเรามาได้ศึกษาแพลตฟอร์มของ Give More นะคะ มีความแตกต่างแล้วก็โดดเด่นอย่างมากๆค่ะ ถ้าเราเป็นอาชีพของตัวเองคือทำนาเนี่ยนะคะ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา นะคะ ข้าวไม่งามเราก็ต้องซื้อปุ๋ยใส่ แต่สำหรับ Give More นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ นำสินค้าทุกอย่างเนี่ยนะคะ ที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เข้ามารวมอยู่ในแพลตฟอร์มของเรา นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินอยู่ตลอดเวลานะครั้งเดียวจบเลย นี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้คนมีทุนน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะมาทำ Give More ได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากนะคะ ก็คือด้วยสุขภาพของตัวเองนะคะ ที่ไม่ดีนะคะ คือช่วงเวลาที่เราป่วยเราต้องหยุดงานใช่ไหมคะ รายได้ก็ไม่มี มีแต่รายจ่ายอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับ Give More แล้วนะคะ คุณจะเป็นคนป่วยที่นอนติดเตียง คุณจะเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาสูง คุณจะเป็นคนที่ เป็นชีวิตแบบบ้านๆนะคะ คุณสามารถที่จะทำ Give More ได้อย่างเต็มรูปแบบและสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ พี่ดาเป็น director ในระยะเวลาอันสั้น คำว่า director ของ Give More มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ก็คือ จะมีรายได้ที่เรียกว่า passive นะคะ passive คืออะไร หยุดแต่รายได้ก็ยังมีเข้ามาให้เราอย่างต่อเนื่อง นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่ชาวนาอย่างเรานะคะ คิดเลยค่ะว่า วันไหนที่เรานะคะ หยุดอยู่กับที่ แล้วทุกอย่างมันสูญสิ้นหมดเลย ทั้งเรื่องของความมั่นใจเรื่องของรายได้ไม่มีอีกแล้ว แต่ที่ Give More นะคะ เราป่วย แต่เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ในการที่จะบอกทุกคนให้รู้ว่าเรามี สินค้ามีผลิตภัณฑ์ หรือมีบริการอะไรต่างๆ ที่พร้อมสรรพที่จะให้ทุกคนเข้ามาช็อปมาใช้ แล้วมีเงินไหลเข้าบัญชีให้คุณแบบติ้งติ้งติ้งคุณหลับนะคะ คุณจะตื่นหรือคุณจะร้องไห้ดีใจต่างๆ เงินไม่มีหยุดสำหรับ Give More แล้วตัวพี่ดาเอง director นะคะ มีรายได้ Passive Income เข้ามาอยู่ทุกๆวัน นี่คือความสุดยอดมากๆนะคะ ทุกวันนี้พี่ดาใช้น้ำมันของปตท.ฟรีค่ะนะคะ เพราะว่าเรามี e-voucher นะคะ e-voucher ตรงนี้เป็นเงินสมทบถ้าเราจะพูดถึงนะคะ เงินกองทุนสมทบที่ Give More ให้กับเรา นะคะแล้วเราสามารถที่จะเอามาใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะคะหรือจะใช้งานบริการต่างๆ Give More จะครอบคลุมทุกอย่างค่ะอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะนำพานะคะหรือเข้ามารู้จักกับเราแล้วนำ Give More ผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าแพลตฟอร์มของคนไทยเนี่ยก้าวไกลให้ทุกๆคนได้รู้จักและขอเชิญชวนทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ที่นี่มารู้จักกับเราแล้วเราจะรู้จักคำว่า passive นะคะเงินจะไหลเข้ากระเป๋าเราแบบไม่มีหยุดเลยนับตั้งแต่วันนี้และวินาทีนี้ของพี่ดาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ